สวัสดีครับของที่บ้านที่อาจมีราคานะครับ ในคลิปนี้ผม นำวัตถุมงคลนะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนห้าเหลี่ยมหลวงพ่อแดง แห่งวัดช่องลมจังหวัดชลบุรีมาให้พี่ๆชมนะครับ พอดีผมไป เช่าบูชามาเหมาหลายองค์นะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นพระเนื้อผงที่นำมาให้พี่ๆชมนะครับ ลักษณะก็จะเป็นห้าเหลี่ยมนะครับ เป็นหลวงพ่อนั่งสมาธินะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นยันนะ แล้วก็ มีเส้นเกศาหลวงพ่อนะครับ เส้นเกศาหลวงพ่อจะค่อนข้างเยอะนะครับ รุ่นนี้ แล้วก็มีตัวหนังสือหลวงพ่อแดงวัดช่องลมจังหวัดชลบุรีนะครับ ปัจจุบันค่านิยมพระผงรุ่นนี้ยังอยู่ ที่หลักร้อยอยู่นะครับ ก็ประมาณ สองร้อยถึง ห้าร้อย ขึ้นอยู่กับความสวยงาม แล้วก็ ความสมบูรณ์ขององค์พระ แล้วก็ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ก็ยังเป็นอ ของดีที่ราคายังไม่แพงนะครับ ก็น่าบูชาแล้วก็สะสมถ้าถ้ามีอยู่นะครับ หรือถ้าไปเจอ อก็ได้เป็นแนวทางราคาให้พี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ยังไงฝากพี่ๆติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ